สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากที่ได้อ่านบทที่หนึ่งไป เรื่องจากผาแต้มสู่อียิปต์วันนี้นะคะคุณครูปาล์มจะพานักเรียนทุกคนนะคะมาทบทวนคำศัพท์น่ารู้ท้ายบทกันค่ะถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้กันเลย
คำที่หนึ่งกฐิน อ่านว่ากฐิน อ่านอีกครั้งนะคะ กฐิน เราจะอ่านออกเสียง กะเพียงกึ่งเสียงเท่านั้นนะคะ กฐิน เก่งมากค่ะ ต่อไปเราจะมาเรียนรู้ความหมายของคำกันนะคะกฐินเป็นชื่อเรียกผ้าไตรจีวรที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตให้ภิกษุผู้อยู่จำพรรษาครบสามเดือนแล้วสามารถรับมานุ่งห่มได้นะคะ เราจะเจอคำนี้นะคะในบทอ่าน จากผาแต้มสู่อียิปต์นะคะ นักเรียนจำได้ไหมเอ่ยว่าอินกับเอื้องเนี่ยเขาไปเทศกาลทอดกฐินกันนะคะ ซึ่งการทอดกฐินก็คือการนำผ้ากฐินเนี่ยไปถวายต่อพระภิกษุสงฆ์นั่นเองนะคะ โดยจะมีการทอดกฐินในช่วงของหลังออกพรรษานะคะ ซึ่งก็จะตรงกับแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดนะคะ ถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองค่ะนักเรียน ต่อไปคือกระดาษสาค่ะ อ่านว่ากระดาษสา อ่านอีกครั้งนะคะ กระดาษสา ทีนี้เราจะมาดูความหมายกันค่ะ กระดาษสาก็คือกระดาษที่ทำจากเปลือกต้นกระสานะคะ ซึ่งนักเรียนก็จะดูตัวอย่างต้นกระสาทางด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็น ต้นไม้ที่มีขนาดกลางค่ะ ใบเว้าเป็นสามแฉก มีขนทั้งสองด้านนะคะ ชอบขึ้นตามริมแม่น้ำลำคลองนะคะ คนก็เลยนิยมนะคะ นำเปลือกเนี่ยมาดัดแปลงแปรรูปเป็นกระดาษนะคะ ซึ่งจะนิยมเอามาทำงานประดิษฐ์กันค่ะ ต่อไปคำว่าโกดนะคะ อ่านว่าโกด อ่านอีกครั้งนะคะ โกด โกดคำนี้นะคะ ไม่ได้หมายความว่าเราเอ่ออารมณ์ไม่ดีนะคะ เพราะถ้าโกรธแบบอารมณ์ไม่ดีจะอ่านว่าโกรธนะคะ แต่โกดคำนี้นะคะ คือชื่อมาตรานับเป็นจำนวนเท่ากับสิบล้าน ซึ่งเป็นการเรียกจำนวนนับนะคะ ในอดีตนั่นเองค่ะ ต่อไปคือคำว่าประโกฏค่ะ ซึ่งก็คือมาตรานับที่มีจำนวนเท่ากับหนึ่งร้อยแสนล้าน คำต่อไปพีระมิด อ่านว่าพีระมิด อ่านอีกครั้งนะคะ พีระมิด ต่อไปเราจะมาเรียนรู้ความหมายกันค่ะ พีระมิดคือสิ่งก่อสร้างที่มีฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ ด้านข้างทั้งสี่เป็นรูปสามเหลี่ยม มีปลายสุดไปบรรจบกันที่ยอดค่ะ ในอดีตนะคะ อียิปต์เดิมเนี่ยใช้เป็นที่ฝังพระศพเหล่ากษัตริย์ค่ะ หรือว่าราชวงศ์ หรือว่าขุนนางชั้นสูงนะคะ ต่อมาก็ได้มาไปเอามาใช้เป็นเทวสถานค่ะ คำต่อไปค่ะ คือคำว่าแมลงกุดจี่ อ่านว่าแมลงกุดจี่ค่ะ อ่านอีกครั้งนะคะ แมลงกุดจี่ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาดูความหมายค่ะ แมลงชนิดหนึ่งนะคะ จำพวกด้วงค่ะ อยู่ตามท้องนาค่ะ แถวภาคอีสานนะคะ สามารถรับประทานได้ด้วยนะคะ โดย โดยทั่วไปเนี่ยเขาจะเรียกว่าแมงกุดจี่ค่ะ เหตุที่เรียกว่าแมงกุดจี่นะคะ ก็เนื่องจากว่าเป็นภาษาถิ่นอีสานค่ะ เพราะว่าเขาก็จะเรียกว่าแมงกุดจี แมงกุดจี เกิดการกร่อนเสียงไปนั่นเองค่ะ ค่ะคำต่อไปคือแมลงสคารับค่ะ อ่านว่าแมลงสคารับ อ่านอีกครั้งนะคะ แมลงสคารับ เป็นแมลงจำพวกด้วงค่ะ มีเชื้อสายเดียวกับแมลงกุดจี่ทางภาคอีสานของไทยเรา คนอียิปต์เรียกว่าสคารับ และได้รับยกย่องนะคะว่าเป็นตัวแทนแห่งเทพเคปริ หรือคีเปราค่ะ โดยนำไปเป็นเครื่องรางของนำโชค คำต่อไปค่ะ คือคำว่าศิลาจารึก อ่านว่าศิลาจารึก อ่านอีกครั้งนะคะ ศิลาจารึกนะคะ มาดูความหมายพร้อมๆกันค่ะ คือแผ่นหินนะคะ ที่เขียนหรือจานให้เป็นรอยลึกเป็นอักษรหรือภาพค่ะ นักเรียนลองดูคำที่ขีดเส้นใต้นะคะ คำว่าจาน จานในที่นี้มีรอเรือเป็นตัวสะกดนะคะ เป็นคำกริยาที่หมายความว่าการใช้เหล็กปลายแหลมนะคะ เขียนตัวหนังสือนะคะ ลวดลายนะคะ หรือว่ารอยเนี่ยทำให้เกิดรอยลึกลงบนใบลานหรือว่าศิลา ซึ่งคำว่าศิลาแปลว่าหินนั่นเองค่ะ ค่ะคำต่อไปก็คือคำว่าสังขยาค่ะ อ่านว่าสังขยา อ่านอีกครั้งนะคะ สังขยา แต่เวลาอ่านแล้วนะคะ จะอ่านออกเสียงขอไข่เพียงกึ่งเสียงเท่านั้น จึงอ่านว่าสังขยาค่ะ ความหมายนะคะ ความหมายที่หนึ่งคือการนับค่ะ หรือว่าการคำนวณ ซึ่งเป็นชื่อเรียกการคำนวณในอดีตนั่นเอง ต่อไปความหมายที่สองค่ะ คือชื่อขนมชนิดหนึ่งค่ะ ทำด้วยไข่นะคะ แล้วก็กะทิแล้วก็น้ำตาลค่ะ ค่ะ ต่อไปมาเป็นคำสุดท้ายแล้วนะคะ คือสีน้ำหมาก อ่านว่าสีน้ำหมาก อ่านอีกครั้งนะคะ สีน้ำหมาก ต่อไปเราจะมาดูความหมายค่ะ สีน้ำหมากก็คือสีส้มอมแดงนะคะ ซึ่งน้ำหมากเนี่ยก็คือ จะเป็นลักษณะของน้ำลายที่บ้วนเมื่อเวลาเคี้ยวหมากนะคะ แล้วเวลาบ้วนออกมาเนี่ยสีมันจะเป็นสีส้มอมแดง เขาก็เลยเรียกว่าสีน้ำหมากนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับคำศัพท์ท้ายบทก็จบลงไปแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ